ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ คู่เด็ดเมื่อวานที่ผมให้ไว้มีใครได้ตามกันบ้างครับ วูฟแฮมตันก็เฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ใครที่ได้ตามผมเมื่อวานรับทรัพย์กันไปเลยนะครับ ส่วนวันนี้ป๋าจุนสดือจุนก็จะพาพบกับคู่เด็ดระหว่างกาญารี่พบกับนาโปลีในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเวลาตีหนึ่ง ภาพรวมมองว่านาโปลีเองก็ยังดูเหนือกว่าและดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของฟอร์มในลีกในช่วงที่ผ่านมาและศักยภาพทีมในภาพรวม เกมนี้เชื่อว่าทีมเยือนนาโปลีน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มกลับบ้านนะครับ ป๋าจุนสดือจุนฟันธงและเชียร์นาโปลีมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด กดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ